คุยกันเรื่องสาวไทยนะคะที่มองหาต่างชาติมองหาคู่ชีวิต แต่แต่ยังมีผัวไทยอยู่ <laughs> นะคะแต่มีผัวคนไทยอยู่ ก็มันเป็นอะไรที่คือฉันก็ไม่ปล่อยผัวคนไทย เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้ผัวฝรั่งไหม หรือฝรั่งจะเลี้ยงดูฉันไหม เกิดฉันพลาดจากฝรั่ง ฉันก็ยังมีผัวไทยรออยู่ หลายคนก็เป็นแบบนี้นะ หลายคนผัวไทยก็สนับสนับสนุนให้เมียตัวเองนะคะมีผู้ชายคนอื่นนะคะก็ก็งงงงใจเหมือนกันนะว่า เฮ้ยผู้ชายที่สนับสนุนให้เมียตัวเองไปเป็นเมียฝรั่ง หรือไปเป็นเมียของผู้ชายอีกคนหนึ่งจิตใจมันทำด้วยอะไร นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้รักเรา เขาไม่หลงเหลือความรักให้เราเลย เขาเห็นเราเป็นแค่ตัวทำเงินนะคะ มันกลายเป็นจากความรักกลายเป็นธุรกิจไปแล้วนะคะ เหมือนขายเมียนั่นแหละนะคะ ผู้หญิงบางคนก็ก็ก็เชื่อเชื่อฟังผู้ชายนะคะ ที่เออเขาหาผัวฝรั่งให้จะได้มีชีวิตดีๆนะอของเงินฝรั่งนะไปอยู่กับฝรั่งที่เมืองนอกแล้วก็ส่งเงินมาให้กับผัวเก่าที่เป็นคนไทยนะคะ นอนใช้เงินนะคะ แล้วมันก็ไปใช้เงินกับผู้หญิงนะคะไปปรนเปรอผู้หญิงคนใหม่ ตัวเองก็มีหน้าที่ส่งเงินมาให้นะคะ ซึ่งซึ่งมันไม่แฟร์สำหรับฝรั่งนะคะ แล้วมันไม่แฟร์สำหรับตัวเธอด้วยนะคะป้าแก้วเคยเห็นนะคะ เดี๋ยวมามาเล่าอันนี้ให้ฟัง คือคือป้าแก้วเคยเห็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะ เขาก็มีครอบครัวที่ดีนะคะ สามีก็เป็นคนดีนะคะแรกๆสามีก็เป็นคนดี แล้วทีนี้ผัวนะคะ ด้วยความที่ว่าเออเมียอยู่บ้านเฉยๆนะคะ ชอบลำปาดชอบนั่นนู่นนี่นะคะ ก็เลยเปิดร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ให้เมียนะคะ เมียก็จะมีพวกเมียฝรั่งพวกอะไรเข้ามาเขาก็จะแชทคุยหาคู่ให้ฝรั่งด้วย เออหาคู่ให้สาวไทยด้วยนะคะ ก็จะมีสาวไทยหลากหลายเข้ามานะคะ ด้วยความที่เธอคลุกคลีอยู่กับตรงนี้ก็เออ มันหาฝรั่งได้ง่ายเว้ยเฮ้ยนะคะ เธอก็เลย เออเขาเรียกอะไรอะก็ลองเขามั่งนะคะ ก็เลยสมัครโปรไฟล์สมัยก่อนมันเป็น Date in Asia นะคะ ซึ่งโด่งดังแล้วก็ฮอตฮิตมากในสมัย สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วนะคะแล้วทีนี้ เธอก็เลยเข้านะคะ ก็มีฝรั่งมากหน้าหลายตาเข้ามาหาเธอนะคะ แล้วทีนี้ก็มีฝรั่งคนหนึ่งคือติดใจเธอมากชอบเธอมากในการคุย เธอเป็นคนคุยสนุกนะคะ ยิ้มน่ารักนะคะ friendly ว่างั้นเถอะก็เลยฝรั่งก็เลยบินมาหาเธอที่ที่เมืองไทยนะคะสรุปแล้วก็คือ ผัวกับลูกเนี่ยอยู่บ้านในเมืองนะคะเธอพาฝรั่งไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ที่ต่างอำเภอนะคะซึ่งฝรั่งคนแรกก็ดูท่าไม่รวยนะคะคือตัดสินใจว่าฝรั่งมันไม่รวยนะคะพอฝรั่งกลับไปเธอก็บล็อกฝรั่งแล้วก็มาหาใหม่นะคะก็เดินหน้าหาฝรั่งคนใหม่นะคะก็มีฝรั่งมาเรื่อยๆแล้วในที่สุดนะคะเธอก็มีฝรั่งคนหนึ่ง ทำวีซ่าเขามาหาเธอนะคะมาหาเธอหลังจากนั้นก็ทำวีซ่าให้เธอไป ไปเที่ยวบ้านเขาหกเดือนนะคะคือก็ทำสามเดือนแล้วแต่ว่ามันได้หกเดือนนะคะเธอก็อยู่อยู่เต็ม steam หกเดือนเลยนะคะแล้วก็ หลัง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 จากนั้นนะคะ ผัวที่อยู่เมืองไทยนะคะก็ก็มี ก็มีกิ๊กนะคะ พอเธอจับได้เธอกลับมา <coughs> เธอก็หึงหึงหวงผู้ชายคนนี้นะคะแล้วก็ขอหย่าท้าหย่าเลยนะคะหลังจากนั้นก็หย่ากับสามีคนไทยนะคะแล้วก็สามีก็ ก็อยู่กับลูกส่วนเธอนะคะ ก็ไปไม่รอดกับฝรั่งที่เธอไปนะคะเพราะว่า เขาไม่รวยเธอตั้งใจที่จะหาฝรั่งที่รวยสามารถ support เธอได้ทุกอย่างนะคะแต่ฝรั่งที่หามาได้ก็เป็นฝรั่งเกษียณมั่งฝรั่งที่ ไม่ค่อยมีเงินนะคะ ยังไม่ถูกใจเธอเธอก็หาฝรั่งไปเรื่อยนะคะแต่นิสัยของเธออย่างหนึ่งก็คือเธอเธอติดลำพัดนะคะติดหนักมากนะคะฝรั่งส่งเงินมาให้เท่าไหร่ก็ก็ไม่พอนะคะมันก็เลยทำให้ ทำให้เธอเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ประสบความสำเร็จในด้านนี้นะจนจนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะคะป้าแก้วก็ ก็เห็นว่าชีวิตเธอก็ยังคนคงเวียนว่ายตายเกิดกับกับฝรั่งนะคะ คือคนนั้นคนนี้คนนั้นไปคนนี้มานะคะ ถามว่าเธอจะกลับไปหา สามีที่เป็นคนไทยไหม เธออยากกลับไปแต่ว่าสามีไม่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 นั่นไม่เปิดใจให้เธอนะคะเธอสามารถมาเยี่ยมลูกได้ แต่มันจะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมบ้านกันหรือเป็นผัวเมียกันไม่ได้อีกแล้วนะคะเพราะว่าเขามีเมีย มีเมียใหม่แล้วที่ทำงานในที่เดียวกันนะคะก็ก็เลยทำให้เธอ ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะเธอบอกว่าเธอโทษทุกอย่างนะคะที่ ที่เธอทำลงไปเธอบอกว่าพ่อผัวสนับสนุนพ่อผัวไม่ห้ามพ่อผัวอย่างนั้นพ่อผัวอย่างนี้นะคะเลยทำให้ชีวิตของเธอเหมือนเหมือนสัมภเวสีเล่ร่อนไม่มีหลักแหล่งนะคะ จะกลับมาที่ ที่ต่างจังหวัดก็ไม่รู้จะกลับมาทำไมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนป้าแก้วก็ไม่ได้ข่าวแล้วนะคะคือช่วงช่วงแรกๆสี่ห้าปีแรกที่ป้าแก้วมาอยู่อังกฤษเนี่ยป้าแก้วก็ยังคงได้ข่าวข่าวอยู่แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวข่าวอีกเลย นะ ก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ อืมนะหลายคนก็ยังคงทำ